กระผมนักเรียนนายร้อยเทพทิวา รัตนกูล ชั้นปีที่ สาม ตอนไซเบอร์เลขที่ สอง ครับ คำสั่งยุทธการของหมวดปืนเล็กในการตั้งรับ สถานการณ์กำลังฝ่ายข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังจากกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ สิบห้า มีกำลังหนึ่งกองร้อย กำลังหยุดหน่วย เพื่อเตรียมกำลังปฏิบัติการอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสามเจ็ดแปดห้าศูนย์ มีขวัญดี สิ่งบอกเหตุคาดว่ากองกำลังส่วนนี้จะทำการเข้าตีต่อแนวตั้งรับฝ่ายเราในไม่ช้านี้ กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่สอง ตั้งรับใน ยี่สิบห้า สิบหก ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ ตั้งแต่พิกัด คิว อาร์ สามสามศูนย์แปดหนึ่งสอง ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหก หมวดปืนเล็กที่สอง ตั้งรับใน ยี่สิบห้า สิบหก ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ ทางด้านซ้ายของกองร้อย หมวดปืนเล็กที่สาม เป็นหมวดหนุนตั้งรับใน ยี่สิบห้า สิบหก ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ จากพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดศูนย์ห้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หมวดคหกสิบ ช่วยส่วนรวมตั้งยิงในพื้นที่ของหมวดหนุนบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าห้าแปดหนึ่งศูนย์ หน่วยแยกและหน่วยสมทบไม่มี ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่หนึ่งตั้งรับใน ยี่สิบห้า สิบหก ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ จากพิกัด คิว อาร์ สามสี่ห้าแปดสองเจ็ด ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหก เพื่อยับยั้งผลักดันต้านทานและทำลายกองกำลังติดอาวุธมิให้เข้าผ่านมาในแนวตั้งรับของฝ่ายเราได้ การปฏิบัติ แนวความคิดในการปฏิบัติ เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชาต้องการใช้อำนาจการยิง และประสิทธิภาพของการลาดตระเวนป้องกัน ในการขับไล่และทำลายกองกำลังในส่วนนี้ให้ออกนอกพื้นที่ของฝ่ายเรา กลยุทธ์ หมวดปืนเล็กทำการตั้งรับ โดยวางกำลังสามหมู่ปืนเล็กเคียงกันจากทางด้านซ้ายของหมวดไปทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง และสาม ตามลำดับ หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สาม การยิงลำดับความเร่งด่วนในการยิงมอบให้หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง และสาม ตามลำดับ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งวางกำลังตั้งรับจากพิกัด สามสี่หกแปดสองเจ็ด ถึงพิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้าแปดสองเก้า หมู่ปืนเล็กที่สองวางกำลังตั้งรับจากพิกัด คิว อาร์ สามสี่เก้าแปดสองเก้า ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าสามแปดสามสาม หมวดปืนหมู่ปืนเล็กที่สามวางกำลังตั้งรับจากพิกัด คิว อาร์ สามห้าสามแปดสามสาม ถึงพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหก หมู่ปืนกลตั้งยิงในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่สามบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าแปดแปดสามหก เครื่องยิงจรวดต่อสู้รถถังตั้งยิงขั้นต้นบริเวณพิกัด คิว อาร์ สามสี่หกแปดส สองเจ็ด คำแนะนำในการประสานงาน ทุกหมู่พร้อมต้านทานข้าศึกใน ยี่สิบห้า สิบหก ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ ลำดับความเร่งด่วนของงานในการตั้งรับ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณ หมู่ละหนึ่งแห่งห่างจากขอบหน้าพื้นที่การรบในระยะยิงหวังผลของปืนเล็ก นำอาวุธเข้าที่ตั้งยิง เขตมอบเขตการยิง ถากถางพื้นที่ ตรวจการเพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ คลังอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และหลุมบุคคล จัดทำแผ่นจดระยะและแผนการยิงของหมู่ ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงและแข็งแรงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา รายงานทันทีที่พบเห็นข้าศึกในบริเวณพื้นที่การรบ การช่วยรบ การส่งกำลัง การรับประทานอาหารปฏิบัติตามรปจของหน่วย ตำบลจ่ายอาหารของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าสามแปดศูนย์เจ็ด ตำบลจ่ายกระสุนของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด การส่งกลับสายแพทย์ที่ปฐมพยาบาลของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาที่บังคับการกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ด ตรวจการหมวดอยู่บริเวณพิกัด คิว อาร์ สามห้าห้าแปดสองเจ็ด ในระหว่างปฏิบัติการตั้งรับหากผู้บังคับหมวดไม่อยู่หรือไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาหมวดได้ขอมอบการบังคับบัญชาให้กับรองผู้บังคับหมวด ผู้บังคับหมู่ปืนกล ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง สอง สาม ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับ การสื่อสาร นปสฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ สัญญาณฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง เลิกฉุกเฉินใช้นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายใช้พลุสีแดงหนึ่งช่อ สัญญาณหยุดยิงใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ สัญญาณบอกฝ่าย ผ้าขาวผูกต้นแขนซ้าย สัญญาณผ่านตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิบแปด ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิบแปด ศูนย์ศูนย์ พฤษภาคม หกสี่ ถามวิหารแดงตอบพรหมณี มีใครสงสัยอะไรบ้าง ขณะนี้เวลา ครับ